อ่ะ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมช่างบิ๊กวันนี้ว่างครับผมก็เลยจะมามาทำ น้ำยาผสมยางยางดำหรือน้ำยาเคลือบยางพูดง่ายๆ ก็ ไม่มีอะไรมากครับสิ่งที่ต้องใช้คือหนึ่งนี่ฮะ ฟอกกี้ครับไว้ฉีด สองขวดผสมน้ำยา สามน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยฮะยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผม อันนี้ก็ไปขโมยของเมียมาเหมือนกัน อันนี้ก็น้ำมันพืชยี่ห้ออะไรก็ได้เหมือนกันครับผม แล้วก็ นี่ฮะซันไล ไม่จำกัดยี่ห้อเหมือนกัน อันนี้ก็ของเมียทั้งหมดครับขโมยมา อ่ะเรามาเริ่มกัน ขั้นตอนแรกครับเปิดก่อนครับ ตัดก่อน นี่ฮะ ก็ เดี๋ยวแกะน้ำมันพืชก่อนครับ นี่ฮะน้ำมันพืช ก็เทลงขวดเลยครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งครับ อยากได้เยอะก็ผสมเยอะอยากได้น้อยก็ไม่ต้องผสมเยอะนี่ฮะ ซันไลใส่ลงไปแล้วครับแล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มครับขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็ขโมยของเมียมาเหมือนเดิม เนี่ย โอเค แล้วก็ สไลด์ แล้วแต่ยี่ห้อครับ แล้วแต่ที่ต้องการเลยอันนี้ก็บีบลงไปนะครับสไลด์ ฟืบ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปครับปิดฝาครับผม เขย่าครับ ให้เข้ากันเลยเนี่ย เนี่ย สีก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม แล้วก็ พิสูจน์กลิ่นอ๋อหอมครับ นี่ครับใส่ขวดครับ อุ้ย หล่น นี่ใส่ขวดครับ นี่ใส่ขวดครับ แล้วก็ ขวา อันนี้ก็เป็นยางครับ มาลองเทสดูกันคราวนี้ ว่า จะได้ประสิทธิภาพไหม ดำจะดำหรือเปล่ามาชมกัน นี่ฮะฉีดเลยครับฉีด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  เสร็จปั๊บนี่ฮะฟองน้ำลูบครับผม นี่ครับ ดำเงาเลยครับ อย่าทิ้งไว้สักพักครับให้แห้งก่อนนี่ อ่ะเรามาแกะดูกันครับว่าความต่างเป็นยังไง นี่ฮะ ดำดีครับผม อันนี้ก็ สูตรง่ายๆครับ น้ำยา เคลือบยางดำสำหรับ ลูกค้าใครหรือใครที่อยากทำเองที่บ้านครับไว้ใช้งานเอง ก็ จบแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม